ข่าวสารนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ฝูงลิงหลบหนีหลังจากรถบรรทุกพลิกคว่ำในสหรัฐอเมริกา เจ้าหน้าที่สามารถจับตัวสุดท้ายได้สำเร็จมาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ลิงหลบหนี จากข่าวสารนี้อาจเป็นเรื่องที่ดูไม่น่าเชื่อ แต่มันสะท้อนถึงปัญหาความปลอดภัยในการขนส่งสัตว์มีชีวิตหลังจากเกิดอุบัติเหตุกับรถบรรทุกบนในรัฐมิสซิสซิปปีลิงที่ถูกขนส่งจำนวน 21 ตัวพลิกคว่ำออกจากกรงและหนีไปในพงหญ้าข้างทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านและได้ติดตามควบคุมลิงตัวดังกล่าวให้สำเร็จ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม ขณะที่รถบรรทุกขนส่งลิงชนิดเรซัสอยู่บนอินเตอร์สเตท 59 ใกล้เมืองไฮเดลเบิร์ก มีลิงที่เสียชีวิตทันที 5 ตัว และ 2 ตัวถูกยิงโดยประชาชน ซึ่งกระทบรถบรรทุกเพื่อหยุดลิงที่กำลังหลบหนีออกไป แต่ทำไมลิงถึงหลบหนี ตำรวจได้แจ้งให้ประชาชนรู้ว่าลิงอาจมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวและอาจพกพาเชื้อโรค ซึ่งสร้างความกังวลให้กับชุมชน แต่มหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าลิงทั้งหมดได้รับการตรวจสุขภาพแล้วและปลอดเชื้อโรค ลิงที่หลบหนีเหล่านี้ถูกขนส่งโดยองค์กรวิจัยชีวการแพทย์ ซึ่งเคยเลี้ยงดูลิงเหล่านี้ก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามมหาวิทยาลัยยืนยันว่าไม่มีส่วนรับผิดชอบในการขนส่งครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายยืนยันว่าลิงปราศจากเชื้อโรคที่ทราบ แต่ทำไมลิงถึงต้องถูกขนส่ง การขนส่งสัตว์มีชีวิตเป็นเรื่องปกติในการวิจัยหากเป็นเพื่อวัตถุประสงค์ทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งในครั้งนี้ลิงเหล่านี้ถูกขนส่งไปยังจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย แม้ว่าจะมีบางตัวที่เสียชีวิตและหลบหนี การหนีออกมาของลิงสะท้อนถึงความเสี่ยงในการขนส่งสัตว์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง และต้องการมาตรการความปลอดภัยที่ดียิ่งขึ้น และการติดตามที่มีประสิทธิภาพการเสียชีวิตของบางตัวสัตว์ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย แต่ก็สะท้อนถึงความจำเป็นของการปรับปรุงมาตรการในอนาคต ข่าวสารนี้สร้างความสนใจในเรื่องความปลอดภัยและความโปร่งใสในการขนส่งสัตว์เพื่อวัตถุประสงค์วิจัย มีคนคิดว่าการขนส่งเป็นเรื่องปกติ แต่ก็มีคนคิดว่าควรมีการตรวจสอบและมาตรการความปลอดภัยที่ดียิ่งขึ้นคุณคิดอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย